ไปนั่งหลังโค้งหลังงอเงี้ย
อ่ะผมเป็นแมวเก๋ฮะอุ้ยในตัวเองก็ได้ ทำไมฮะแม่เรียกผมมาไหมฮะ
เขาบอก เอฟ ซี ที่เหลือแต่สีส้มเนี่ย
แล้วสีส้มฮะ
ครับหมดแล้วครับ
ไม่ต้องซื้อเยอะฮะสีส้มผมชอบฮะ
<laughs> แต่สีส้มเนี่ยนั่งอะไรหลังโค้งวันนี้แหละเรา
โอ้ย
โอ้
ไม่อย่ามาทุบพุงฮะเสียว
โอ้ยตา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 ย
เสียวผมเสียวฮะ
รอกูแก้ว
อะไรฮะ
รอกูแก้วไงดิ้งอีแก้ว
โอ้ยผมเสียวฮะแม่แม่มือไปฮะ
เอาไปห้าอะไรนี่ฟันอยู่นี่แดกคูล่านี่แดกคูล่านี่
ฟังไหมฮะ เดคูล่าคืออะไรฮะ
นี่ไว้ฟันน้อยๆมึงจะไปทำหมันได้แล้วเนี่ยคุณหมอก็จะมองเห็นไหมกระโปกกระเปี้ยวมึงอะดำ
อ๋อ อะเปรี้ยวเลยฮะ
จะโปกกระเปี้ยวดำขนาดเนี้ยก็จะมองเห็นไหมลูกอะไร อันทะอันแทะอะไรเนี่ย อืมดำไปหมดแล้วเนี่ยก็จะมองเห็นไหมเนี่ยมาบอก เอฟ ซี ก่อนว่าแล้วจะฉี่ชมฮะ
แต่นี่สีส้มฮะผมชอบด้วยฮะสีเนี้ยฮะผมชอบสีส้มกับสีชมพูที่ผมชอบสุดแต่หมดไปแล้วสีชมพู
อืมโอ้โห ครับแล้วแต่สีส้มเหรอลูก
แต่สีส้มฮะ
เอาสีส้มฮะสีส้มก็เอาสีส้มมันสีหลักอยู่อะลูกขายดีไม่สั่งมาเยอะ
ฮะ
ฮะโอ้โห
ที่สำคัญเป็นหมอนได้ด้วยฮะ
เก่งครับ
หนุนได้ด้วยฮะ
เนี่ยมึงมึงมาขายตรงนี้อีตรงนี้มันก็เป็นของมึงนะนานิน
ใช่ฮะเพราะว่าผมทิ้งกลิ่นไว้ที่ซองสีส้มนี้แล้วฮะ
อือหือ อืมพ่อค้าเอ้ยนอนมั่งเถอะลูก
ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยฮะ
ตื่นมาข้าวหมดกระมังก็เลยทีเดียว ไม่รู้ใครกินได้เปิดวงจรปิดสงสัยไอ้นี่กินไม่ได้รับได้นอนเนี่ยนี่
โอ้ยแม่อย่ามาใส่ร้ายผมฮะ
ใจร้าย
ผมไม่ได้ทำฮะ
อุ้ยบิดเล่นข้อมือเจ้า
ไปเส้นข้อมือคืออะไรฮะ
นี่ไงฮะ โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บฟันแหลมอย่างกับเด็กคูล่านะนี่
ทำไมฮะ
ฟันเด็กน้อยมันเล่นอะไรเอาเล็บออกเอาฟันแทะ ตายเลยนิ้วคนนะไม่ได้นิ้วไม้นิ้วเหล็ก
นิ้วไม้นิ้วเหล็กอะไรฮะ
<laughs> มันก็เจ็บ <coughs> ถ้าเจ็บไงฮะอ้าวบอกเลยรีบสั่งมานะฮะหมดแล้วฮะล็อตนี้หมดเลย
รีบสั่งมานะฮะ เพราะว่ารถนี้รถสุดท้ายเลยฮะหมดแล้ว มีอีกรถหนึ่งก็ยังไม่ได้สั่งฮะเพราะว่าของหมด
ของหมด
อะไรวะงงวะ
ของหมดเอ่อโรงโรงงานต้องไปผลิตเองนะนิน
ตอนนี้รอของอยู่ฮะสายการผลิตขัดข้องฮะ
ครับ
เพราะว่าขายดีจน
ขายดีจนไม่มีเวลาหลับเวลานอนกันเลยทีเดียว
ฮะ
ฮะ เก่งนะ อันนี้นี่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 อันนี้ของหนูเนี่ยแม่ขยักไว้ให้หนูหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแพ็คห้าแพ็คแผงห้าซองครับลูก
เอาไปเจ็บห้าซองไม่พอเหรอฮะ
<laughs> พอครับ เอาไปขายเอฟ
ผมกินสามวันก็หมดแล้ว
ซี เขามั่ง ขาย เอฟ ซี เขามั่งห้าแพ็คแถมห้าซองของหนูเนี่ยอ้ว